สหรัฐประชุมร่วมรัฐบาลเงาพม่า ยังหนุนหลังสู้กับรัฐบาลทหารต่อ รัฐบาลสหรัฐส่งผู้ช่วยเลขากิจการเอเชียแปซิฟิกไปนั่งประชุมกับสองรัฐมนตรีในรัฐบาลเงาพม่าโปรยยาหอมยังสนับสนุนให้ต่อสู้กับมินอ่องหล่ายต่อหลังการรัฐประหารผ่านมาสองปีวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันครบรอบสองปีการรัฐประหารในพม่าสำนักงานกระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี หรือรัฐบาลเงาของพรรค เอ็น แอล ดี ประจำกรุงวอชิงตันดีซีได้เผยแพร่ภาพการประชุมร่วมระหว่างตัวแทนรัฐบาลเงากับตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจัดขึ้นที่กรุงวอชิงตันดีซีผู้เข้าร่วมประชุมฝั่งรัฐบาลเงาประกอบด้วยอูโมซออูรองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอูถิ่นลินอ่องรัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารและเทคโนโลยีพร้อมด้วยผู้นำกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆในพม่าส่วนฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นนายแดเนียลเจคริเทนบริงผู้ช่วยเลขานุการกับนางเมลิซาบราวน์รองผู้ช่วยเลขานุการด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาในโอกาสที่นายแดเนียลและนางเมลิซาได้มาเยี่ยมชมสำนักงานตัวแทนรัฐบาลเงาพม่าในกรุงวอชิงตันดีซีเพจ Ministry of Foreign Affairs เอ็น ยู จี Washington ดี ซี ระบุว่าการมาเยี่ยมชมครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญเพราะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งในความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกากับรัฐบาลเงาพม่าโดยเฉพาะการสนับสนุนที่รัฐบาลเงาได้รับจากสหรัฐอเมริกาในช่วงที่ผ่านมาและเป็นการปูทางสำหรับความช่วยเหลือที่สหรัฐอเมริกาจะมีให้ต่อไปอย่างไรก็ตามเนื้อข่าวที่ถูกเผยแพร่ไม่ได้ระบุรายละเอียดของความช่วยเหลือที่รัฐบาลเงาจะได้รับด้านบัญชี Twitter Bureau of East Asian and Pacific Affairs ได้ทวีตว่าการประชุมครั้งนี้ได้พูดคุยกันเรื่องความสนับสนุนอันหลากหลายที่สหรัฐอเมริกาจะให้กับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในพม่าข่าวการจัดประชุมร่วมระหว่างผู้ช่วยเลขานุการด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกากับรัฐมนตรีสองคนในรัฐบาลเงาพม่าเมื่อวานนี้ได้ถูกนำไปเผยแพร่ต่ออย่างแพร่หลายในชุมชนออนไลน์ของกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านกองทัพพม่า